เราต้องหาหุ้น10เด้ง100เด้งแล้วมันก็มีหุ้นหลายตัวที่เป็นแบบนั้นจริงๆครับ
คือมันก็หาได้แต่คุณก็อย่าไปซื้อมันตัวเดียวนะทำเป็น portfolio ดีกว่า
พี่วิบมองไงครับในฐานะมีอายุบุกเบิก
คือต้องบอกว่าเชื่อในเรื่อง portfolio เปลี่ยนชีวิตมากกว่า สมมติว่าถ้าเราหาหุ้นเปลี่ยนชีวิต เราซื้อมันไปตัวเดียวอย่างเงี้ย 90% อย่างเงี้ยนะ ถ้าเราคิดผิดนะ มันคือหายนะเลย
คุณจะหาหุ้น50เด้ง100เด้งไม่เป็นไรแต่ต้องมีหลายตัวเผื่อไอ้ตัวหนึ่งคิดผิดไอ้ตัวอื่นยังคิดถูกใช่ไหมพี่ไม่ใช่มั่นใจตัวเดียวแล้ว
ใช่ใช่
all in ว่าจะเจ๊ง
เราก็เคยทำอย่างนี้ด้วย
ครับ
ก็คือแบบโอ้ยหุ้นตัวนี้ใช่เลยเราอัดไปเต็มที่เลย
มั่นใจใช่ไหมพี่อัดเลย
มั่นใจเต็มที่นะ <laughs> สุดท้ายตุ้มเจอ
all in
subprime เข้ามา สมมติเราถือหุ้น5ตัว หุ้น4ตัวไม่ขึ้นเลย หุ้นตัวหนึ่งขึ้น 100% ตัวนี้ขึ้น 100% เราก็ได้ 20% ในตลาดหุ้นอะระยะยาวอะคุณได้ 10-20% ก็เยอะแยะแล้ว
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ทีนี้ในยุคหลังๆนะพี่วิบโดยเฉพาะตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยก็มันก็เริ่มมีแนวคิดว่าเราต้องหาหุ้น10เด้ง100เด้ง50เด้งอะไรก็ตามเถอะ นะครับแล้วมันก็มีหุ้นหลายตัวที่เป็นแบบนั้นจริงๆอย่างเช่นพวก Magnificent Seven Nvidia Amazon อะไรอย่างเงี้ย ขณะที่มันก็มีแนวคิดอีกแบบหนึ่งนะเช่นอย่างพี่มนตรีนิพิษวิทยาซึ่งเป็นคู่หูของพี่วิบเมื่อก่อนเขาจะเรียกมารขาวมารดำเขียนหนังสือด้วยกันเนี่ยนะพี่มนก็จะพูดเสมอว่าอย่าไปหาหุ้นเปลี่ยนชีวิต นะให้ลงทุนในแนวทางที่ถูกต้อง นะถ้าเราใช้วิธีที่ถูกต้องเนี่ยผลตอบแทนแต่ละปีเฉลี่ยออกมาเนี่ย นะมันก็จะทำให้พอร์ตเราโตขึ้นเองทำให้เราไปสู่เป้าหมายก็คือความมั่งคั่งได้ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอย่างไปฟังสัมมนาสมัยนี้ก็ได้ถ้าจะเรียกคนได้มากที่สุด หาหุ้น100เด้งแล้วถ้ามียกตัวอย่างด้วยคนจะเข้าไปฟังเยอะมากพี่มองไงครับในฐานะมีอายุบุกเบิก
คือต้องบอกว่าเชื่อในเรื่อง portfolio เปลี่ยนชีวิตมากกว่า คือ
ไม่ใช่หุ้นเปลี่ยนชีวิตพอร์ตเปลี่ยนชีวิต
portfolio เปลี่ยนชีวิต จากประสบการณ์นะก็คือคนเราจะมี
ครับ
bias ก็คือชอบคิดว่าตัวเองถูก <laughs> ตัวเองถูก แล้วก็ สมมติว่าถ้าเราหาหุ้นเปลี่ยนชีวิตแล้วเราคิดว่าหุ้นตัวนี้เปลี่ยนชีวิตเลยเราซื้อมันไปตัวเดียวอย่างเงี้ย 90% อย่างเงี้ยนะ แต่ ถ้าเราคิดผิดนะมันคือหายนะเลย แล้วก็โอกาสที่เราคิดผิดอ่ะก็มี <laughs> ไม่ได้หมายความว่าเราจะคิดถูกตลอดเวลาคือสมัยก่อนเนี่ยนะพี่ก็เชื่อคิดว่าตัวเองถูกแหละ
ครับ
เราก็เคยทำอย่างนี้ด้วย
ครับ
ก็คือแบบโอ้ยหุ้นตัวนี้ใช่เลยเราอัดไปเต็มที่เลย
อ๋อมั่นใจใช่ไหมพี่อัดเลย
มั่นใจเต็มที่นะ <laughs> สุดท้ายตุ้มเจอสับพามเข้ามา
all in ครับ
นะก็
อืม
เรียกได้ว่าแบบกว่าจะกลับมานี่ก็เหนื่อย
อืม
นะก็เลยมานั่งคิดว่าเฮ้ย อย่างหาหุ้น500เด้ง
อืม
10เด้ง100เด้งอย่างเงี้ย คือมันก็หาได้แต่คุณก็อย่าไปซื้อมันตัวเดียวนะทำเป็น
ครับ อืม
portfolio ดีกว่านะฮะแล้วก็
ครับ
คือสมมติถ้าเราหุ้นตัวหนึ่งมันขึ้นมา 100% ใช่ไหม
อ่า
ถ้าเราซื้อตัวเดียวเราก็ได้ 100% เราก็ happy
อืม
แต่จริงๆอ่ะ มันอาจจะเป็นตรงข้ามกับที่เราคิดก็ได้เราอาจจะคิดผิดก็ได้เพราะนั้นในตลาดหุ้นอ่ะมันคนไม่ได้คิดถูกตลอดเวลานะเราต้องคิดเสมอว่าสิ่งที่เราคิดอยู่ว่ามันอาจจะผิดก็ได้นะ
ครับ อืม ครับ
เราต้องพร้อมที่จะ รับความเสี่ยงตรงนั้นแล้วก็
อืม
เข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเราคิดผิดเราก็ต้องหาทางออก ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็ต้องยอมคัดยอมอะไรพวกเนี้ย
อืม
แต่ว่าถ้าเราแบบมั่นใจตัวเองมากๆอ่ะแล้วเราผิดอ่ะ
อืม
นั่นแหละคือหายนะของพอร์ตหรือของชีวิตเลย
อืม
มันเป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิตแต่เปลี่ยนอีกด้านนึง
ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนขึ้นแต่เปลี่ยนลง
อันนั้นเปลี่ยนชีวิตจริงแล้วอ่ะ
พี่เคยเห็นคนที่ล้มละลายจากการเล่นหุ้นน่ะ
ครับ
หลายคน
อืม
หลายคนนะ ก็คือเขามั่นใจมากอ่ะแล้วเขาก็ทุ่มเต็มที่เลยอัดมาจิ้นเงี้ยสุดท้ายมันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดไงหุ้นมันลงอ่ะ
ครับ
เขาอาจจะคิดถูกก็ได้แต่สถานการณ์ตลาดมันไม่ใช่ไง
ครับ
หุ้นมันลงแล้วเขาถือมาจิ้นอ่ะสุดท้ายอ่ะก็คือหมดตัว
อ่า
ก็เห็น
ถึงแม้มันจะกลับมาเขาหมดตัวไปก่อนแล้วถูกไหมเขาถูก force sell อ่า
ก็ใช่ไง สมมติว่าเราอัดด้วยมาจิ้นใช่ไหมเรามั่นใจมากๆอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ อืม
มันตกอ่ะมันอาจจะตกด้วยสาเหตุอื่นก็ได้เราอาจจะคิดถูกก็ได้แต่ระยะสั้นอ่ะเราไม่รอด
ครับ อืมอืม
ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ในตลาดหุ้นอ่ะอย่ามั่นใจมากเราต้องเผื่อทางหนีทีไล่ไว้ด้วย
ครับ
นะฮะ
อย่ามั่นใจในตัวเองเกินไปต้องมีการ diversify อยู่เสมอคุณจะหาหุ้น50เด้ง100เด้งไม่เป็นไรแต่ต้องมีหลายตัวเผื่อไอ้ตัวหนึ่งคิดผิดไอ้ตัวอื่นยังคิดถูกใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ไม่ใช่มั่นใจตัวเดียวแล้ว all in ก็จะเจ๊งเจ๊งได้
เจ๊งแน่นอนคือคุณไม่เจ๊งวันนี้มันเหมือน
อ่าฮะ
Russian Roulette อ่ะ
สักมันต้องมีกระสุนจริงสักแป๊กหนึ่งอ่ะถูกไหมพี่อ่า
เราไม่รู้ไง คุณโชคดีอาจจะไม่เจอก็ได้แต่ว่าถ้าคุณเจอขึ้นมาคุณก็หมดตัว
ครับ อ่าอ่า
ใช่ไหมเพราะนั้นอ่ะก็คือเราต้องคิดเสมอว่าเราเป็นมนุษย์เราผิดพลาดได้นะเราก็ต้องยอมรับความผิดพลาดของเราคือคนส่วนใหญ่อ่ะคือผิดแล้วก็ไม่ยอมรับผิดไงเราคิดว่ามันใช่แล้วก็ทุ่มเข้าไปเพิ่มอะไรเงี้ยอย่างสมมติหุ้นมันลงแล้วเราพื้นฐานมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะหุ้นมันลงแต่ไปซื้อเพิ่มอย่างเงี้ยมันไม่ถูกอ่ะ
ครับ อืม ครับ อืม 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 ครับ
เราก็ต้องยอมรับความผิดพลาดไปขาดทุนเป็นเรื่องปกติในตลาดหุ้น
อืม
ใครลงทุนในตลาดหุ้นแล้วไม่ขาดทุนนะไม่มี
ครับ
บัฟเฟตยังขาดทุนทุกคนขาดทุนหมดเพียงแต่ว่า
อืม
เขายอมรับความผิดพลาดของเขานะ
ผมนึกถึงปกหนังสือชื่อ Ego is the Enemy คือ Ego อัตตาของเราเนี่ยมันคือศัตรูใช่ไหมฮะแล้วผมรู้สึกว่ามันก็เป็นปัญหาหลัก
อืม
ของคนส่วนใหญ่ที่เป็นนักลงทุนจริงๆความมั่นใจเกินไปแล้วบางทีทำทุกอย่างเพื่อ
ใช่
defend หุ้นตัวเนี้ย นะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดี reinforce ความเชื่อของตัวเองว่าฉันคิดถูก
อืม
แต่จริงๆที่ไปเถียงเพื่อเอาชนะเนี่ยไม่ใช่เพื่ออะไรหรอกเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีกับตัวเอง <laughs> นี่อันนี้พี่บิ๊กก็มองว่าเป็นกับดักถูกไหมฮะ
อ่า ใช่ใช่ เลดาริโออ่ะ
ครับ
เขาก็เขียนเรื่องนี้นะเขาบอกว่าก่อนที่เขาจะมาถึงวันเนี้ยเขาเคยเจ๊งมาก่อนเพราะเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป
อ่า อ่า ครับ อ่าอ่า
สุดท้ายแล้วก็ทุ่มไป
ครับ
นะในสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปแล้ว
อ่า
สุดท้ายเนี่ยบริษัทเขาก็แบบ แทบเจ๊งอ่ะ
ครับ
แล้วเขาก็กลับมาใหม่
แล้วสุดท้ายป๋าเลก็เลยสร้างระบบขึ้นมาแล้วไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องทำตามระบบนั้น เพื่อไม่ให้ไอ้ความผิดพลาดตรงนี้มันเกิดขึ้นอีกแม้เกิดจาก
อ่า
illusion หรือว่าแบบความมั่นใจในตัวเอง
ถ้าไปอ่านบทสัมภาษณ์เขาหรืออ่านสิ่งที่เขาเขียนเนี่ยนะเขาจะบอกเลยว่า
ครับ
คนเราผิดพลาดได้
อืมอืม
แล้วเขาก็คิดเสมอว่า เขาผิดได้
อ่า
เขาไม่ใช่แบบคนที่ถูกต้องตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
อย่างเขาก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเวลาจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะจะเรียก ไอ้ partner หรือว่าลูกน้องมาหมดเลย
อ่า
แล้วก็ให้ทุกคนบอกว่าสิ่งที่เขาคิดอ่ะมันไม่ดียังไง
อ๋อ
มันผิดยังไงบ้าง
มี self critics มึงหาลูกน้องมาคอยหาจุดผิดพลาดของเราใช่ไหมพี่
อ่า
อ่า
ถ้ามีคนบอกว่าเอ้ยเนี่ยเขาคิดผิดนะแล้วเขาบอกว่าเออใช่ว่า
ครับ
งั้นเขาก็คิดผิดจริงๆอืมเพราะฉะนั้นคนเรามี
อืมอืม
bias แน่นอน
ครับ
นะ bias ว่าตัวเองคิดถูกตลอด
อืม
นะเราจะเห็นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอย่างสมมติ อย่างไม่ใช่เรื่องหุ้นก็ได้เรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วล่ะอืมอย่างสองคนทะเลาะกันทุกคนก็คิดว่าตัวเองถูก
ครับ อ่าอ่า
ไม่มีใครคิดว่าตัวเองผิด
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของพี่วิบเนี่ย ที่นักลงทุนรุ่นใหม่น่าจะเอาไปใช้ได้นะคือเรื่องของการควบคุมไอ้อีโก้ของตัวเองถูกไหมฮะมันจะทำให้เราไม่เดินพลาดอย่ามั่นใจเกินไปทำอะไรต้องเผื่อทางหนีทีไล่ถ้าซื้อหุ้นก็สร้างพอร์ตไว้
ใช่ ใช่ อ่า
นะอย่าหาหุ้นเปลี่ยนชีวิตแต่ว่าสร้างพอร์ตเปลี่ยนชีวิตดีกว่า
ดีกว่าดีกว่าเออแทนที่คุณจะได้
ใช่ไหมพี่อ่า
ผลตอบแทน100%
ครับ
นะกับความเสี่ยงที่แบบมันอาจจะกลายเป็นลบร้อยก็ได้อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เราสมมติถ้าหุ้นสมมติเราถือหุ้นห้าตัว
ฮะ
ใช่ไหม หุ้นสี่ตัวไม่ขึ้นเลย
อืม
หุ้นตัวหนึ่งขึ้น100%
ครับ
ถ้าเราถือตัวเดียวเราได้100%ถูกไหม
อืม
แต่ว่าถ้ามันตกเราก็ตกไปด้วยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราถือห้าตัวตัวนี้ขึ้น100%เราก็ได้20%
อืม ครับ
ในตลาดหุ้นอะระยะยาวอะคุณได้10-20%ก็เยอะแยะแล้ว
ผลลัพธ์มันจะดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เพราะมัน compound interest ไง
อ่า
คุณไม่จำเป็นจะต้อง100%ทุกปีคุณได้ 100% 100% 100%วันหนึ่งคุณลบมา100%ก็คือศูนย์นะ
อ่า ก็คือศูนย์ไม่ว่ามันจะได้เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมอ่า
<laughs> ใช่ป่ะ
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นเลยคุณได้10-20%มันเพียงพอแล้ว
ครับ แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีตัวอย่างให้เห็นเยอะพวกผู้ถือหุ้นใหญ่ของหลายบริษัทเนี่ยนะฮะเอาหุ้นตัวเองไปตึงอย่างเงี้ยนะฮะตอนนี้โอ้โหเวลหายไปเป็นหลักหมื่นล้านไม่รู้นอนหลับได้ยังไงเนาะ
อืม อืม ฮะ เพื่อนเพื่อนผมมีหุ้น
บางที
EA อยู่อะนะจากหมื่นล้านเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยไม่รู้อะ
ครับ นะครับเพราะฉะนั้น
ฮะ ทุกวันนี้ก็ไปบวชอยู่ <laughs> อย่างเงี้ย
ไปบวชเลย
ไปบวชเลยทำใจไม่ได้อะ คือคนแบบเคยมีแบบเป็นพันเป็นหมื่นล้านอะแล้ววันนี้เหลือเท่าไหร่อะ
ครับ
คือแบบมันทำใจไม่ได้ไง
เพราะฉะนั้นน้องๆรุ่นหลังเนาะก็ฟัง คนเก่าเล่าเรื่องไว้แล้วกันนะจะทำตามหรือไม่ก็แล้วแต่นะแต่ว่า
อ่า
ผมเชื่อว่ามันไม่ผิดทางหรอกนะถ้าเกิดเราจะกระจายความเสี่ยงนะแล้วก็คิดให้รอบด้านแล้วก็
เออ ผล
ควบคุมอัตราตัวเอง
ผลตอบแทนน้อยลงมานิดนึงแต่ว่าลดความเสี่ยงไปได้เยอะอ่ะ
ครับ ระยะยาวมันดีกว่านะพี่
อ่า
ผมชอบเปรียบเทียบการเป็นนักลงทุนหุ้นเหมือนกับคนเล่นเทนนิสพี่วิมันก็จะมีหลายสไตล์นะฮะบางคนชอบขึ้นหน้าเน็ตเป็นแนวรุกนะครับบางคนก็จะตีอยู่ ground stroke ท้ายคอร์ตอย่างเดียวนะฮะก็จะเป็นพวกเน้น growth เน้น value ถ้ามาเทียบกับแนวลงทุนเนี่ยแต่ถ้าเป็นพวกเมาคือไม่รู้อะไรเลยคือเข้าไปกวดแม่งอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยออกบ้างติดบ้าง
อืม <laughs> วิ่งตามลูกอย่างเดียว วิ่งตามลูก
ข้ามรั้ว
อ่า
พี่วิทย์เป็นแนวไหนมากกว่ากันระหว่าง growth หรือ value
คือมีคนไปถามวอร์เรนบัฟเฟตนะ ว่าหุ้น growth หรือ value เดียวกัน รู้ป่าววอร์เรนบัฟเฟตตอบว่าไง
ว่าไงฮะ
วอร์เรนบัฟเฟตตอบว่าอ๋อไอ้พวกหุ้น growth หุ้น value เหรอมันเป็นแค่ marketing ของพวกกองทุน เอาไว้ตั้งกองทุน
อืม
อันนี้กองทุนหุ้น
อ๋อ
growth อันนี้กองทุนหุ้น value
อ่า
วอร์เรนบัฟเฟตบอกโอ้ยไร้สาระ
ฮะอ่า
ก็คือ หุ้น ตัวหนึ่งนะ
อืม
หุ้นดีดีแค่ไหนก็ตามอ่ะถ้าเราซื้อมันในราคาที่สูงมากๆอ่ะ มันก็ไม่ใช่การลงทุนที่ดี
ครับ
ใช่ไหมหรือ
เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าเป็น growth เป็น value มันก็ยาก
ยากเพราะว่าใน value มันมี growth อยู่ในนั้น
ครับ
เพราะเวลาเราคิด valuation เราก็ต้องมี growth ถูกไหม
อืมอืม
ไม่มี growth มันก็ valuation มันก็ไม่ไปไหนอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย value of growth เนี่ย ในความคิดของพี่นะก็คือมันเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
เป็นเรื่องเดียวกันเพราะใน value มี growth
ครับ
นะจาก growth มันก็เอามาคำนวณเป็น value
อืม
เพราะฉะนั้นหุ้นตัวหนึ่งเนี่ย นะถ้าเราซื้อในราคาที่สูงมากๆมันก็ไม่ value นะหรือว่าหุ้นที่ถูกมากๆแต่ business มันแย่มากๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่หุ้น value ไง
อืม
เพราะนั้นหุ้นเนี่ยมันจะมี หุ้น value ก็คือช่วงที่มันแบบจังหวะที่มันเหมาะสม
ครับ
ในราคา price ที่ต่ำกว่า value
อืม
แค่นั้นเอง
ฮะ
เนี่ยแค่นั้นวอร์เรนบัฟเฟตบอกแค่เนี้ยคุณไปหาหุ้นที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าพอแล้วคุณไม่ต้องไปสนใจว่ามันเป็น
ครับ
growth หรือหุ้น value
มันไม่จำเป็นต้องไปตีตรามันว่าเป็น growth หรือ value มันจะ growth หรือ value มันขึ้นอยู่กับ valuation เวลานั้นถูกไหมฮะแต่ว่ามันต้องเป็นหุ้นพื้นฐานดีกิจการดีมีการเติบโต
ใช่ ใช่ อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ ผมดูพี่วิพูดถึงเรื่องหุ้นไทย ในช่วงนี้คราวที่แล้วที่เราคุยกันในมองป่าไผ่คิดขายตะเกียบเนี่ยพี่วิก็บอกว่าหลายๆตัวเป็นหุ้นดีปันผลก็ยังดีอยู่ยิ่งปันผลเนี่ยมันมีผลต่อการตัดสินใจของพี่วิแค่ไหนฮะ
คือสมัยก่อนนะไม่ค่อยสนใจมากนะเหตุผลก็คือเราดูการเติบโตของบริษัทแล้วก็ดู
ครับ
valuation ว่า
อืม
มันเหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่หลังๆเนี่ยก็ ต้องบอกว่าด้วยอายุที่มากขึ้นด้วยแหละแล้วก็เตรียมตัว retire ละ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง มองปันผลมากขึ้น
อืม
เพราะว่าเราต้องการ เอาปันผลอ่ะมาใช้จ่ายละ
ครับ
เพราะแต่ก่อนนี้ก็ทำงานประจำใช่ไหมเราก็ไม่ได้สนใจนะเราก็มีเงินเดือนมีอะไรก็ใช้ไปใช่ไหมไอ้นั่นก็
อืม
investment ก็ปล่อยไป นะแต่พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราก็เริ่มที่จะแบบ retire ละนะเป็นสวเต็มตัว <laughs> นะเพราะนั้นเราก็ต้องมี cash ส่วนหนึ่งที่เอามาใช้จ่ายในแต่ละวันในแต่ละเดือนเนี่ยซึ่งตรงนั้นก็คือเงิน dividend หลังๆก็สนใจใน dividend มากขึ้น
ครับ
พอร์ตตอนนี้ก็เริ่มเป็น dividend มากขึ้น
เป็นไปตามวัยด้วยใช่ไหมพี่คือ
ก็ใช่ใช่
ช่วงที่เรา retire ก็ต้องมีเงิน
ใช่
เงินสดเข้ามา
ใช่จะมารอเงินประกันสังคมเดือนละ5,000 บาทก็คงไม่พอใช้อะไรเงี้ย
อ่า
ก็ประมาณนี้แหละก็เลยมองว่ามันอยู่ที่ความ ต้องการของเรามากกว่า
อืม
เราต้องการอะไรนะถ้าเราต้องการที่แบบ
ครับ
capital gain ใช่ไหม
อืม
จะไปมองหาที่มัน dividend ปันผลเยอะๆเงี้ยมันก็จะหา capital gain ยากเหมือนกันนะ
ครับอืม
เพราะว่าหุ้นที่มันแบบ กำลังโตอ่ะส่วนใหญ่มันจะปันผลน้อย
อืม
ตอนนี้ก็มีหลายตัวที่ดูแล้วมันแบบ ก็น่าซื้อนะแต่ปันผลมันน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็เลยไม่ได้ซื้ออย่างเงี้ยเพราะว่าหลังๆเราก็เริ่มที่จะมองเรื่องของ cash มากขึ้น
ก็กลายว่ามันก็เป็นเรื่องของวัยด้วยใช่ไหมฮะพออายุเยอะขึ้นก็
ใช่ ฮะ
มันก็จะเทมาทางว่าdefensive มากขึ้นแม้แต่ดรนิเวศเองก็ดูเหมือนอย่างนี้นะใช่ไหมฮะมาซื้อหุ้นที่มันราคาถูกแล้วก็ปันผลดี
อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ ในเวลาที่สังคมลงทุนเนี่ยเขาก็เริ่มไปลงทุนหุ้นต่างประเทศกันเยอะนะครับคราวที่แล้วก็คุยไปทางออนไลน์ก็บอกว่าก็มองอยู่บ้างนะครับแต่บางคนเนี่ยเขาก็ไปต่างประเทศเต็มตัวเลย
อืม
ในหนังสือวิถี VI หรือว่าในตะแกรงร่อนหุ้นเนี่ย มันสามารถเอาไปใช้กับหุ้นนอกเวลานี้ได้ไหมครับ
ต้องบอกว่าหนังสือที่โชว์เมื่อกี้มันเขียนมา90ปี70ปี 60ปีละ
ครับ อืม
มันก็ยังใช้ได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วหลักการ value investing เนี่ยมันใช้ได้ตลอด
ครับ
นะ แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่แบบคนจะมองว่า value investing ล้าสมัย VI ล้าสมัยโดยเฉพาะตอนที่แบบตลาดหุ้นมันขึ้น
อืมอืมอืม อย่างหุ้นอเมริกาที่ผ่านมา
เป็นขาขึ้นเงี้ย
4-5 ปีเนี่ยใช่ไหมคนก็มองว่าหมดยุค VI แล้ว
ตอนช่วง .com อะไรเงี้ยนะจะเห็นชัดเลยอ่ะช่วง .com ก่อนปี
ครับ
2000 เนี่ยแบบทุกมันจะมีหนังสือหรือว่าพวกบทความเขียนมาบอกแบบ
อืม
VI ตายแล้ว
อ่าอ่าครับ
เพราะตอนนั้นอ่ะบัฟเฟตแบบไม่ซื้อเลยหุ้นพวกเนี้ยแล้วก็ถือโคคาโคล่าถืออะไรพวกเนี้ยถือประกันหรืออะไรเงี้ย
อ่าอ่า ครับ
วอร์เรนบัฟเฟตก็จะ lag ไอ้พวกกองทุนอื่นๆอะไรเงี้ยแต่พอ
อืม
.com crash เท่านั้นแหละนะวอร์เรนบัฟเฟตกลายเป็นพระเจ้าเลยกลายเป็น
อืม
Oracle อะไรเงี้ย
ครับอืม
นะ ก็ ก็คือในระยะยาวอ่ะหลักการ VI มันก็ยังใช้ได้
อืม
เพราะนั้นตลาดหุ้นทั่วโลกอ่ะใช้หลักการนี้ได้หมดเลยบัฟเฟตต์หลังๆก็มาซื้อหุ้นญี่ปุ่นใช่ไหม
ครับ
แต่ก่อนนี้ไม่เคยออกนอกประเทศนะซื้อหุ้นอเมริกาอย่างเดียวหลังๆก็มาญี่ปุ่นละอย่างเงี้ยเพราะนั้น
อืม
ใช้ได้หมด
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ